สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ นี่ตอนนี้กำลังเตรียมนะคะ ป้อนไข่
เออ ไปข้างหลังพุ้น อีนิงบ่ได้ไหมเฮ้ย
ป้อนไข่หน่วยคู่บ่าวสาวแล้วบัด
เออ นั่นละ
ป้อนไข่แล้วนะคะ นี่นะคะ ป้อนไข่หน่วย ใครเอาน้ำให้คะแม่ ฝนก็ตกพอดี น้ำพอดี แม่ นี่นะคะ เป็นปลื้มปีติยินดีก็คือคู่บ่าวสาว แล้วก็พ่อแม่นี่ก็ได้ค่าสินสอดทองหมั้นแล้ว สบายแล้ว เฮาก็สิได้ผูกแขนกัน พอดีเนาะ ฝนก็ตกพอดี ตอนนี้ค่ะ โอ้ย สาวสวยผู้งามก็มาเบิดบ้านเฮา ฝนก็ตกพอดี มื้อนี้ฤกษ์งามยามดี ฝนตก นี่ฝนตกแฮงๆ จะได้ปลูกมันแล้วบัดนี้ เขาว่าแล้ว พิธีเนาะ พิธีผูกแขนบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีพาขวัญ ก็สา มาพร้อมกับสายฝนที่ดีแถมมื้อนี้ ดีใจแล้ว ต่อไปนี้ก็ได้ไปตัดลำมันแหละ ตัดลำมันเริ่มปลูกแล้ว เพราะว่า
จะตัดลำมันแล้วบอก
จะตัดแล้ว เพราะว่ารอฝนมานานแล้ว
มันจะพอได้ปลูกไหมนี่
ได้ปลูกแน่นอน ปลูกแน่นอน
เขาก็จะไปตัดเหมือนกันแล้วพรุ่งนี้
โอ้ย ปลูกแน่นอนแล้ว แม่ออฟพอแล้วบ่ลำมันน่ะ
เจ้ามีเหลือบ่
เจ้า ค่อยก็ยังไม่ได้ตัดหมดแล้ว
ขอหน่อยนะ ขอหน่อยนะ
แต่มันป่งหมดแล้วเด้อ มันออกตามลำมันหมดแล้ว
ทำไมล่ะ
ออกแบบไหน
เอ้า มันออกแล้วเนาะ
เอ้า มันยังไม่ป่นไม่ใช่เหรอ
<laughs> นี่ลูกชายล่ะ
ได้ของขวัญพร้อม
พร้อมจานแล้ว บัดนี้ได้ลูกได้หลานพร้อม ได้แย่ง ดีใจหลายหลาย ได้แย่ง ได้ลูก พ่อค่ายได้หลานแล้ว ได้ลูกเขยแล้ว เป็นฝ่ายเจ้าสาวนะคะ จะเป็นคนผูกก่อน พ่อนิ่มก็สิมาผูกแล้วบัดนี้ กันเด้อ ผูกแขนให้หลานพร้อม ผูกให้ลูกแล้วก็ผูกให้หลาน มื้อนี้ฤกษ์ยามงามดีคัก ฝนก็ตก นี่ฝนก็ตก ป๊าด แฮงเติบ ได้ปลูกมันแน่นอน เพราะว่าฝนตกแฮงแฮงที่กกอก ฝนถล่มสี่ก่อแล้วมื้อนี้ โอ้ย ดีใจคัก ฝ่ายเจ้าบ่าว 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 หลานก็อยากผูกเนาะ โอ้ย ยายอุ่นก็มา นี่ก็เป็นฝ่ายเจ้าบ่าว ฝ่ายเจ้าบ่าวก็ผูก ฝ่ายเจ้าสาวก็ผูก ประเพณีบ้านเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะ บ่มีพาขวัญ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดฝ่ายผูกแขนเอา เตรียมมัดแล้วพ่อเฒ่า แม่ก็เตรียมมัดแล้ว นี่นะคะฝ่ายเจ้าบ่าว ฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ บ้านเรานะคะ จะกวาดออกซะก่อนนะคะ กวาดสิ่งที่ไม่ดีออก แล้วก็กวาดสิ่งที่ดีเข้าไป แล้วก็ผูก พอล่ามเนาะ นี่แหละ ฝาชื่อย่าหนิงเป็นล่ามมาผูกให้ลูก ผูกเอาลูกแล้ว ย่าหนิงก็ตาม ย่าหนิงก็เป็นแม่ล่ามก็สิผูกตามหลัง ผูกเอาลูกชาย ผูกเอาลูกชายเลย แต่งงานลูกยาย ลูกยายแดง ย่าหนิง ย่าหนิงก็ผูกเอาลูกชายอีกคนหนึ่ง หลานน้อย บัดนี้ผูกหลานน้อย สิผูกเอาหลานน้อย
ไอ้กว่าดี ดีกว่าเฒ่า ดีกว่าเฒ่า มีความจำความเจริญ ใหญ่มาก เป็นเจ้าเป็นนาย
พี่ ผู้เรียนทำไมก่อน
พ่อเปาก็จะผูกให้หลานแล้วนี่ โอ้ พ่อเปาก็จะผูกให้หลาน พ่อเปาก็ผูกให้หลานนะคะ
เก่งๆ จะขี้ให้ รู้ไหม รู้ไหม รู้เรื่องไหมลูก
ลูก
แข็งแรง แข็งแรง
ก็ผูกหลานน้อยนะคะ เพราะว่าได้หลาน
หันหน้านี้นะคะ แล้วหันมาทางนี้ นี่จะนะคะ ก็จะมี
โอ้ย หลานน้อยก็ได้ผูก
ให้เป็นบ่าวเด้อ เพลงพ่อเพลงแม่เด้อ เพลงนั้นเก่งๆ เป็นเจ้าเป็นนายเด้อ
ย่าหนิงก็ยิ้มแฉ่งนะคะ ได้ลูกหลานอีกคนแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ นี่นะคะ ย่าเก่งก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่แถวบ้านเรานะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เอาแล้วเลย